เพจดังเปิดวาบนายพล วีรกรรมกับแสตมป์ครอบครัว คอมเมนต์สนั่น ตามหากันทั้งคืน เพจดังเปิดวาบนายพล เผยวีรกรรมกับแสตมป์อภิวัฒน์ครอบครัว ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ จากกรณีที่นักร้องดังแสตมป์อภิวัฒน์ก่อนหน้านี้เผยเหตุหายหน้าไปเกือบสองปี เพราะว่าภรรยาถูกคุกคามหายไปเพื่อฟ้องร้องคนสองคนที่บุกมาถ่ายคลิปแบล็กเมล์ภรรยาหลังเวที คุกคามภรรยามาเป็นสิบปีแล้ว ทั้งที่ไม่รู้จักกัน มีการฟ้องร้องจนฝ่ายภรรยาแสตมป์ชนะคดีไปแล้ว แสตมป์ยังเปิดใจล่าสุดอีกว่าระหว่างที่ไปศาลกันของจำเลยเป็นทหารยศนายพลมาขึ้นศาลแทนลูก พร้อมบอกว่าขอให้แสตมป์กับภรรยาถอนฟ้องลูก เช่นนั้นจะยัดคดีทางการเมืองแสตมป์ทั้งยังตามไปถึงบ้านของแสตมป์ถ่ายรูปกับแม่แสตมป์ไว้ด้วย ล่าสุดเพจอีซอขยี้ข่าวก็ไปตามหานายพลทั้งคืน ก่อนจะโพสต์เปิดภาพนายพลท่านหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง พร้อมระบุข้อความว่าจากที่แสตมป์อภิวัฒน์พูดบนเวทีประโยคหนึ่ง พูดว่าเพราะพ่อของจำเลยหรือลูกสาวเป็นทหารยศพลตรีมาขึ้นศาลแทนลูกสาว แบกเอกสารมาปึกใหญ่ แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองกำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์ โดยขอให้แสตมป์และภรรยาถอนฟ้องลูกสาวของตน ไม่งั้นจะยัดคดีทางการเมืองให้ จากนั้นนายพลรายนี้ยังขับรถไปที่บ้านแม่แสตมป์บอกว่าเป็นแฟนคลับของคุณแสตมป์ถามว่าบ้านราคาเท่าไหร่ เอาของไปให้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ส่วนภรรยาของนายพลก็แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มเพ่นแชทของแฟนคลับ สืบว่าไปเล่นคอนที่ไหนบ้าง แล้วก็เข้าไปดูคอนเสิร์ต โดยพยายามแสดงตัวให้แสตมป์รู้ว่าพวกเขากำลังจับตาดูอยู่ทุกฝีก้าว จนแสตมป์ตัดสินใจปิด open chat ครอบครัวหรรษาพ่อแม่ลูกนี้หรือไม่ เรื่องนี้แสตมป์ออกมาเปิดเอง ถึงเวลาที่ต้องออกมาพูดให้กระจ่าง โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นกว่าพันกว่าความคิดเห็นในตอนนี้ค่ะ